สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันนางสาวทิวาพรด้วงศรีดา เป็นคุณครูโรงเรียนวัดปากบ่อ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการที่ผู้ปกครองจะมารับอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนแล้วก็นมนะคะ และสิ่งที่ผู้ปกครองต้องเตรียมมา 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. สำเนาบัตรประชาชนพร้อมรับรองสำเนา 3. ปากกา และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ เมื่อผู้ปกครองมาถึงแล้ว ให้ผู้ปกครองเข้าได้ที่ประตู1ประตูเดียวนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการรับเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้ผู้ปกครองวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ เมื่อผู้ปกครองวัดอุณหภูมิเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองเดินมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตรงนี้นะคะ เสร็จจากจุดคัดกรองเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองเดินมายังโต๊ะที่มีคุณครูประจำชั้น ที่บุตรหลานของท่านเรียนอยู่ค่ะ หลังจากที่ผู้ปกครองรับเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองเดินตามลูกศรที่มีเชือกกั้น จากนั้นผู้ปกครองสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการที่ผู้ปกครองจะมารับอุปกรณ์การเรียนนะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ